สมัครนั้นเขาไม่อยากเสียเวลา ซึ่งตอนนี้มีเพื่อนคน ต่อไปนั่นแหละปัญหา จะชัดเจน คืบหน้ามากมายหลายนักหนาแต่ สิ่งที่ผมดำเนินการไปแล้วเนี่ยคือทีนี้ลักษณะสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมัน เป็นสถานีฝึกช้างเนี่ยสถานที่ฝึกเนี่ยคือเขาฝึกเป็นประจำอยู่แล้วทั้งหมดมันมีสิบสถานี สถานีที่หนึ่งเนี่ยเป็นการ ผูก ไอเสาเชือกเนี่ย จากพันเชือกแล้วก็โหนขึ้นไปไต่กำแพงถูกต้องไหม ทีนี้ ผู้ทรงคุณวุฒิ คุณวุฒิ สวน สถานีตำรวจภูธร โอเคไหม
โอเค
ครับ
ถ้ามีก็ต้องโทรหาเรา
ได้ได้